สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พาสวัสดีครับอาจารย์สร้างครับ ลุงหลอด FC พามาเบิงหางไฟเขยวังหินนะครับผมที่ลี่หวานเจี๊ยบนะครับผมวันนี้เป็นไงครับอาจารย์สร้าง นอนอิ่มบองไฟเฮา
อิ่มอิ่มครับ
อ่าอาจารย์สร้างนอนอิ่มบ่
อาจารย์สร้างบ่ยิ้มปานใดครับ
โอ้เมียสะกิดเบิดขึ้นเลย โกนเสียงดัง <laughs> พี่คิงแม่เฒ่าพี่คิงแม่เฒ่าอย่างเราที่บ่ได้นอนเลยนะครับผมเมื่อยแบกบั้งไฟตากแดดขึ้นฐานหกกามหอดบ้านเมื่อยโกนสูดสูดเมียสะกิดเบิดขึ้นครับบ่ค่อยได้นอนนะครับ แต่สำหรับบั้งไฟนอนดีครับ เมบดีควางดี หวานเจี๊ยบนะครับมื้อนี้สมบูรณ์ทุกอย่างไหมครับ อาจารย์สร้าง
ครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับ เบิ่งจากอาจารย์สร้างเพิ่นก็ได้ครับ สมบูรณ์ครับ <laughs> รอลุ้นรอเชียร์กันครับ เหลือแต่หมานเขยวังหินนะครับ ผมฝากพี่ฝากน้องไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ ผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับเขยวังหิน รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ